สวัสดีค่ะ พบกับ All for You คู่หูความบันเทิงที่จะรวบรวมรายการเด็ด ซีรีส์ดัง หนังดีกีฬามันส์มาอัปเดตให้คุณได้ชมกันก่อนใคร แล้ววันนี้คุณก็จะได้พบกับเบื้องหลังรายการ The Price is Right Thailand ราคาพารวย เทปพิเศษกันแบบเต็มๆเลยนะคะ จะสนุกและเฮฮาขนาดไหนไปชมตัวอย่างกันเลย
นั่นน่ะสิอารัมบอยว่าชิ้นไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ คุณกล้ารับผิดชอบอีก30,000เหรอเนี่ย ประชาชนบอกแป้ง อ่ะเรามาดูกันแป้งราคาเท่าไหร่
ต้องบอกเลยนะคะว่ารายการ The Price is Right Thailand ราคาพารวย เทปพิเศษเพื่อนำเงินไปบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ทั้งสนุกทั้งฮาได้ใจคุณผู้ชมไปเต็มๆ และก็ไม่ได้เฮฮาเฉพาะภาพเบื้องหน้านะคะ เพราะการทำงานในวันนั้น happy กันทุกฝ่ายเลยทีเดียว ทั้งได้บุญได้สนุกกับซุปตาที่ชื่นชอบ โอ้ยฟินกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ
วันนี้พิเศษจริงๆ เราใช้ธีมว่า The Price is Right Thailand ราคาพารวย Charity เราอยากจะทำบุญครับ เราอยากจะให้ความสนุกของเราเป็นประโยชน์กับใครบางคนด้วย เราก็เลย คุยกับทาง True for You นะครับว่า เราทำบุญกันดีกว่า ก็เลยเป็นที่มาของการมอบเงินให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะฮะ วิธีการก็คือว่าผู้แข่งขันทำเงินรางวัลได้เท่าไหร่ True for You ก็จะบริจาคเท่ากับ ที่ ผู้แข่งขันทำได้ แล้วก็เชิญดารารับเชิญหลายท่านมาร่วมสนุกเป็นสีสันด้วยฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเทปนี้ก็คือว่าคุณจะได้เห็น ครั้งแรกของการที่มีคนดังมาร่วมสนุก มันก็ทำให้บรรยากาศมันก็จะสนุกสนานไปอีกแบบฮะ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยเป็นความสนุกที่มีความสุขครับ วันนี้เรามีคุณแดนวรเวชเรามีคุณเอ๊ะ AF เรามี คุณเนสละอองฟอง เรามี โกติอารัมบอย เรามีคุณอุ้มลักขณา ซึ่งแต่ละคนก็เป็นพี่น้องที่เจอกันอยู่บ่อยๆแล้วค่อนข้างสนิทสนมฮะ แล้วก็พอมาอยู่ในเกม มันก็จะได้บรรยากาศป่วนๆที่ฮาดีนะฮะ ผมยังพูดกับพวกเขาอยู่เลยว่าปกติเกมเราเคยง่ายกว่านี้นะ มาถึงท้ายเอาไปแจกของเอาโกยรางวัลไป พอมีดาราขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเยอะอย่างขึ้นมา มันก็จะคิดเยอะ แต่ความสนุกสนานมันก็จะทวีคูณขึ้นนะฮะ เป็นอีกหนึ่งเทปที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยทีเดียว เราได้สนุกกัน เราได้ทำบุญกัน แล้วก็เราได้เห็นบรรยากาศแปลกๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นใน The Price is Right Thailand ของโลกนี้เลยมั้งฮะ ผมไม่แน่ใจว่าในโลกนี้เนี่ยเคยมีการเปิดโอกาสให้คนดังมาเล่นด้วยหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็ถึงคิวของสาวเซ็กซี่อย่างคุณอุ้มลักขณาลงมาเป็นกำลังเสริมของผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้าน ดูท่าแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ย แต่คนที่ action มากกว่าผู้เข้าแข่งขันก็ต้องคนนี้เลย แหมพอเปลี่ยนโหมดมาเป็นผู้ชมผู้เชียร์เนี่ย acting มาเต็มเลยนะคะพี่โกะขา
นะฟังผมนะฟังผมนะฟังผมนะ ตอนนี้เรามีน้ำยาปรับ ผ้านุ่มและมีน้ำผลไม้และมีทูน่ากระป๋องทิชชู่เปียกอาหารแมววันนี้ด้วยความที่พิเศษมากๆเราจะมาดูทีละชิ้นเลย ประชาชนบอกแป้ง
กระดาษเช็ด กระดาษเช็ด
เรามาดูกันแป้งราคา
เงินรางวัลที่คู่ของคุณอุ้มทำได้จะถูกนำไปสมทบทุนในยอดบริจาคก็ถือว่าวินวินกันทั้งคู่เลยนะคะ และตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านก็เรียกคู่ศิลปินซังคิวแบนขึ้นมาเป็นตัวช่วยแล้วล่ะค่ะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะช่วยได้เลยนะคะเนี่ยเพราะสองหนุ่มแดนเอ๊ะคงจะเน้นหนักไปทางช่วยปั่นป่วนซะมากกว่า
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะทุกคนเนี่ยครับเอารางวัลมอบให้กับผู้ชมทางบ้านแล้วก็ให้กับมูลนิธิด้วย
เป็นข้าวมันไก่ที่รักสุขภาพ ไก่สับนะครับผมนะสับมาในจานน่าอร่อยมากนะครับนะเพราะว่ายำแตงกวามาโอ้โหเป็นภูเขานะครับผมนะ
เราสองคนนะครับหน้าที่นี้ต้องทำให้ได้ ไม่ได้นี่เสียแน่ๆฮะซังคิแบนต้องทำให้ได้นะครับ
แล้วแต่อร่อยอร่อยอร่อยไปทานได้
ออมเท่าไหร่410หรือ800ฮะ ตอบมาแล้วว่า800สองหนุ่มซังคิวผู้ช่วยของคุณเขาบอกว่า480 แต่สุดท้ายคุณก็เลือก800ออม
ครับผม น้อง
มาดูซิว่าใครต้องเสียใจมา ไปมา
โอ้โหกำลังลุ้นกำลังสนุกเลยนะคะ แต่ก็ตามธรรมเนียมค่ะ ช่วงที่กำลังตื่นเต้นแบบนี้ เราขอพาคุณไปพักผ่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อนะคะ กับเบื้องหลังของรายการ The Price is Right Thailand ราคาพารวยเทปพิเศษใน All for You คู่หูความบันเทิงช่วงที่ 2 ค่ะ All for You คู่หูความบันเทิงช่วงที่ 2 กลับมาแล้วค่ะ เรามาสนุกกันต่อกับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำรายการ The Price is Right Thailand ราคาพารวยเทปพิเศษ เพื่อนำเงินไปบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ และตอนนี้ก็ถึงคิวของซุปตาวงซังคิวแบนด์ที่ต้องช่วยให้ผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านคว้ารางวัลกลับไปให้ได้ แต่จะด้วยวิธีแบบไหนไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
แดนฮะปีนี้ได้ซื้อของด้วยเงินตัวเองบ้างหรือยังครับ
ยังไม่ได้ซื้อเลยฮะ
ฮะไม่เห็นคุณออกไปจับจ่ายใช้สอยที่ไหนยังไงเก็บตัวเงียบแล้ว
นั่นนี่ครับนั่นนี่พูดอย่างนี้เหมือนว่าแดนนี่เขากินข้าววัดอยู่เหรอฮะ
ฮะ ผมแค่อยากรู้ผมไม่เคยเห็นเขาไม่มีเวลาจะไปไหนแล้วคุณจะมีโอกาสไปซื้อของเห็นราคาของได้ยังไงนะฮะ
อ๋อไม่ได้ค่อยได้ซื้อเองเลยครับ แต่ว่าผมว่าผมเดาใช้ได้เลยล่ะครับ
ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้มีเป็นภาระแน่นอน
มันอาจจะแพงกว่านั้นก็ได้ ใช่ คือพี่ไม่มีหน้าที่อะไรนอกจากการให้ทุกคนทบทวนกันใหม่ เท่านั้น
เดี๋ยวนะแดนผมไม่เห็นว่าคุณจะช่วยเหมือนสร้างภาระในการคิดให้หนักขึ้น
ครับ น้องออมครับเรามาด้วยใจนะวันนี้นะจิตเราเป็นกุศลอยู่แล้ว
คิดเลย
เพราะฉะนั้นอะไรที่ออมคิดถูก พี่ไม่แน่ใจ
ตอนช่วยเนี่ยอาจจะดูทีเล่นทีจริง แต่พอได้ของรางวัลนี้สิคะ ทั้งหนุ่มแดนและหนุ่มเอ๊ะดีใจกระโดดโลดเต้นยังกับได้เองซะงั้นแหมเขาให้มาเป็นกำลังเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นของรางวัลหมดสิทธิ์ค่ะ และส่วนซุปตาคนสุดท้ายก็คือคุณเนส AF9 ตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะสนุกสนานเร้าใจขนาดไหน
14,560 บาท และ 19,990 บาท เร็วฮะเร็วฮะอีก5 วิฮะเร็วฮะ เร็วฮะเร็วฮะ เครื่องล้างจาน 19,900 ใช่ไหม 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 โอเค
ตื่นเต้นค่ะ
ที่ทานแล้วนะครับผมนะฮะไก่ทอดสะดวกจัง
คือเมื่อกี้ ลางสังหรณ์นะ อยู่ข้างหลังค่ะ
ไก่ทอดที่นี่ก็โอเคนะครับนะไก่ทอดที่นี่ทอดหวานกรอบพอวิ่งหาข้างในปุ๊บตายแล้วสดจริงๆข้างในยังแดงอยู่เลย
เราช่วยอะไรไม่ได้คะเราส่ งพลังจิต ขอให้ได้ขอให้ได้ คือได้จริงแล้วขนลุกเมื่อกี้กระโดดแบบดีใจมากดีใจแทน
ยังเป็นเลือดอยู่เลย
พี่นุ้ยมากๆเราคิดว่าเนี่ย
ทอดกันยังไงวะเนี่ย
คนนี้เขาช่วยคุณแม่เขาอยู่
แต่เขาถ่าย VTR อยู่ครับผม
ได้ เย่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 
และช่วงแจ็คพอตก็มาถึง ผู้เข้าแข่งขันและซุปตาทั้งหมดต้องหมุนวงล้อเพื่อเข้าไปชิงรางวัลใหญ่ งานนี้มีพลิกล็อกกันหลายตลบ เสียงเชียร์ดังสนั่นเล่นเอาสตูดิโอแทบพังกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าจะสนุกสนานขนาดไหน และยอดเงินบริจาคจะได้เท่าไหร่ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาค่านมลูกไป10,000 บาทเอาค่านมลูกไป10,000 บาท
เฮ้ยลางเน็ตแม่นมาก
โอเคครับผมนะฮะชื่ออะไรนะคุณนุ้ยใช่ไหมคุณนุ้ยกองเชียร์คุณนุ้ยอยู่ไหนฮะกองเชียร์คุณนุ้ย
ลางเน็ตแม่นมากจริงๆ
โอเคเขาเรียกว่าลูกให้โชคนะครับผมนะฮะมีน้องสองเดือน
ลางเน็ตแม่นมากพี่หนุ่ยเห็นไหม
ไหมได้
ว่าใครจะซื้อลูก
เนี่ยเขาช่วยเนี่ยคนนี้เขาช่วยเนี่ยคนนี้เขาช่วยเนี่ย
เป็นหมื่นด้วย จริง นึกพี่เมื่อกี้พี่นึกในใจแล้วว่า
ไปได้เลย
ขอให้ลูกช่วยหนูอยากให้ได้หนูอยากให้ได้
สั่นมาก
ปั่นเลยปั่นเลย
โอ๊ยขนลุก ดีใจด้วยนะคะ
ทำไมเราไม่พูด
จริง
เลี้ยงลูกดีๆนะเลี้ยงลูกดีๆเนี่ยจะทำให้เราชีวิตดีเลยนะ
มา
เรื่องเงินรางวัลอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะสิ่งที่ทุกคนตั้งใจกับการถ่ายรายการในเทปพิเศษนี้ ก็คือการทำบุญและทำให้ยอดบริจาคมีเยอะที่สุด ซึ่งท้ายที่สุดแล้วคนที่ได้ประโยชน์ไปเต็มๆ ก็คือน้องๆหนูๆ ในมูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะ
ที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ คุณพ่อคุณแม่ของเด็ก 25 คนที่ได้รับการบริจาคเงินจากรายการนี้จำนวน 500,000 บาท ได้รับการผ่าตัดรักษาโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ซึ่งคนไข้จำนวนส่วนใหญ่เนี่ยจะ มีเศรษฐฐานะยากจน เพราะฉะนั้นการที่ True ได้มอบชีวิตมอบ ความเป็นมนุษย์ให้เขาเป็นเด็ก ที่มีความปกติได้เนี่ยนะว่าเป็นบุญกุศลอันสูงสุดใน ในการช่วยเหลือคนนะคะ ก็หมอในนามของมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณีนวัฒนา ขอขอบพระคุณ True for You ที่ได้มอบความสุขให้กับเด็กๆและครอบครัวอีก 25 คน คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวก็คงจะเป็นร้อย ขอบุญกุศลอันนี้จงพาให้ True ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ
เนเคยดูทางบ้านนะคะผ่านทางทีวีก็แบบมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งแต่พอได้มาร่วมเล่นเกมด้วยในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากกับพี่นุ้ยเนก็เป็น partner ให้กับพี่นุ้ยวันนี้นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากตอนที่เขาต้องหมุนวงล้อใช่ไหมคะให้ตรงเลข100ค่ะ ให้100เนี่ยแบบภาวนาภาวนาในใจว่าขอให้ได้ขอให้ได้เพราะพี่แกเนี่ยท้องอยู่ด้วย2 เดือนนะคะ ให้ลูกในท้องเนี่ยช่วยคุณแม่ด้วย ได้จริงๆค่ะ ได้100นะคะ ได้ไปลุ้นแจ็คพอตนะคะ ดีใจค่ะ วันนี้แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจด้วยค่ะ ก็ได้ทั้งอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะ ชมรายการ The Price is Right Thailand นะคะอาจจะบอกว่าสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ ทางช่อง 2 for You
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับความสนุกที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ เฮฮาตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช่ไหมล่ะ และถ้ามีโปรแกรมพิเศษอย่างนี้อีก เราจะมีภาพเบื้องหลังมาให้คุณได้ชมกันก่อนแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้เวลาของ All for You คู่หูความบันเทิงก็หมดลงแล้ว สัปดาห์หน้าเรายังมีงานดีๆ รอคุณอยู่เหมือนเดิม แล้วกลับมาอัปเดตรายการเด็ด ซีรีส์ดังหนังดีกีฬามันส์กันได้ใหม่ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ